ครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน มาเที่ยวชมวันคล้ายวันสถาปนา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องจากพระดำริจังหวัดฉะเชิงเทราในระหว่างที่ 7-12 สิงหาคม 2568 ภายในงานพบกับ 46 ปีแห่งการพัฒนาโดยไม่มีการบริการหน่วยงานต่างๆ ภายในศูนย์ที่สำคัญมีนิทรรศการและมีการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็มีการแจกกล้าพันไม้ฟรีตลอดงาน เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงการพัฒนาของศูนย์ศึกษามีความมาอย่างไร ในงานมีการบริการรถรางฟรีตลอดงานครับ นอกจากนี้ยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าจากเกษตรกร ซึ่งเป็นสมาชิกศูนย์เครือข่ายของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องจากพระดำริ เป็นของดีจากพี่น้องเกษตรกรของเรา ขอเชิญพี่น้องชนเข้ามาเยี่ยมชมและซื้อสินค้าเกษตรครับ
ในศูนย์ศึกษานี้ จากเมล็ดพันธุ์สู่ดินอุดม จากปัญญาสู่ความเหมาะสม เขาหินซ้อนนำพาให้ชมต้นแบบที่เราฝัน มาร่วมกันเถิดพี่น้อง ปฐมบทแห่งการเรียนรู้ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ในศูนย์ศึกษานี้